อันตรายถึงชีวิต ถ้าลืมคิดถึงความปลอดภัย สวัสดีครับ พวกเราตัวแทนจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอพังโคน ขอนำเสนอบูธความปลอดภัยเกี่ยวกับการทำงานบนไหล่ทาง ตัวนี้นะครับเราก็จะสื่อถึงว่า อุบัติเหตุ จากความประมาท หรือว่าการเลินเล่อที่จะวางกลวย หรือว่าอุปกรณ์ที่จะป้ายแจ้งเตือนต่างๆนะครับ ก็จะเกิดเหตุการณ์ที่จะทำให้สูญเสียทรัพย์สินและชีวิต ตัวนี้นะครับเราจำลองจากเหตุการณ์จริงนะครับ ได้เกิดกับพนักงานของเรานะครับทำให้ เกิดการสูญเสียชีวิตขึ้น ตัวนี้เราจะสะท้อนให้ถึง ปัญหาของการที่เราประมาทในการทำงาน และให้ตระหนักถึงความปลอดภัยในการทำงานเพิ่มขึ้นครับ
ค่ะจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะกฟผพังโคนก็ได้ตระหนักถึงความสำคัญเรื่องอาการขับขี่ยานพาหนะบนไหล่ทางค่ะ ซึ่งเราได้กำหนดมาตรการป้องกันดังนี้ค่ะ ก่อนปฏิบัติงานนะคะ ก็ต้อง ตรวจสอบยานพาหนะค่ะ ว่ามีความพร้อมในการปฏิบัติงานหรือไม่ รวมทั้งผู้ขับขี่ค่ะ ก็ต้องมีการตรวจเช็คร่างกายว่า เราพร้อมที่จะขับขี่รถยนต์ในวันนั้นๆ หรือไม่ค่ะ ในขณะขับรถนะคะ เราก็ต้องปฏิบัติตามกฎจราจรค่ะ อย่างเช่น ไม่ขับขี่ขณะเมาสุรา แล้วก็ไม่ขับรถแซงในที่ขับขัน แล้วก็ไม่ขับรถย้อนศรค่ะ ก็คือปฏิบัติตามกฎจราจร ขณะปฏิบัติงานนะคะ เราก็ต้องตั้งกลวยแล้วก็ตั้งป้ายเตือน ว่าเรามีการปฏิบัติงานบนไหล่ทางค่ะ โดยการติดตั้งกลวยนะคะ เราก็ติดตั้งจากที่ริมถนนค่ะ แล้วก็ การติดตั้งป้ายเตือนก็ให้ติดตั้ง ห่างจากจุดปฏิบัติงานไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรค่ะ
นอกจากมาตรการในความปลอดภัยของการไฟฟ้าอำเภอพังโคนเรานะครับ ยังมุ่งเน้นในเรื่องของการนำนวัตกรรมมาใช้งานนะครับ โดยเราได้คิดค้นนวัตกรรมคือ ที่มีชื่อว่าไอรอนแมนนะครับ ที่ได้รางวัลเหรียญเงินระดับเขตนะครับ ซึ่งเสริมในเรื่องของการ มองเห็นนะครับ ในการทำงานปฏิบัติงานบนไหล่ทางนะครับ โดยสามารถมองเห็นจากระยะไกลประมาณ สามร้อย เมตรในช่วงกลางวันนะครับ ส่วนกลางคืนก็มองสามารถมองเห็นได้ ไกลถึง หนึ่งกิโลเมตรนะครับ ทำให้ในการปฏิบัติงานของเรามีความปลอดภัยมากขึ้นนะครับ และเรายังได้ขยายผล ให้ทุกเขตนะครับ สามารถนำไปปฏิบัติงานนำไปใช้ในการปฏิบัติงานได้นะครับทำให้เกิดความปลอดภัยมากขึ้นครับผม
ครับ สวัสดีครับพี่ครับพอดี
ค่ะ
อยากสอบถามนะครับจากการเดินผ่านไปเมื่อกี้มองเห็น การจัดบูธ ของการไฟฟ้าอำเภอบางโคนแล้วมีความรู้สึกยังไงครับ
ก็น่ากลัวนะคะ <chuckles> แบบว่า เออ การใช้รถใช้ถนน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องแบบระมัดระวังในการขับขี่อะค่ะ
ครับ
ก็มีสตินะคะ ในการขับขี่รถ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาโอเคครับขอบ
เมาแล้วไม่ขับโอเคค่ะค่ะ
ครับขอบคุณครับ ครับ สวัสดีครับพี่ครับ ขออนุญาตสอบถามนะครับจาก
ครับ
การชมบูธแล้ว มีความรู้สึกยังไงครับ
เห็นแล้วรู้สึกสะเทือนใจครับ ไม่น่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับ
แล้วในกรณีที่พี่เป็นพนักงานช่างมีวิธีการป้องกันอุบัติเหตุจากไหล่ทางยังไงบ้างครับ
ก็ประมาณนี้ ที่เรา จะทำงานนะครับ เราก็จอดรถ ก็แนบไหล่ทางเนาะแล้วก็ ตั้งป้าย กรวย ตั้งป้ายเตือนแล้วก็กรวยก่อนปฏิบัติงานครับประมาณนี้ ให้มันห่างให้มันรถที่มันสัญจรไปมาข้างหลังให้มันมองเห็น ก็จะ ช่วยให้ไม่ให้เกิดอุบัติเหตุตัวนี้ได้ ช่วยป้องกันได้นะครับ
โอเคครับพี่ครับขอบคุณครับสำหรับ
ครับขอบคุณครับ
ประสบการณ์ที่แนะนำครับสวัสดีครับ
อย่าประมาทว่าเรายังมีเวลาเพราะไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะได้ตื่นลืมตาขึ้นมาหรือไม่